ว่าแล้ว
โดน
ไอ้น้อง
พี่โจ โจถอยมาหน่อย พี่โจถอยมาหน่อย
เฮ้ยอย่ายืนตรงนี้ ไปคันต่อไป ทะเบียนมีอะไรไหม
ของเขาไปไหน
อ่ะมาเนี่ยเรา
ลูกเอาลูก ลูกอยู่ในซอง
นอนหลับอยู่นอนหลับอยู่
ชักปืนอยู่ยังก็บอกว่ามา
คนไปใจด้วยแน่ๆเลยแจ่มดี อย่างนี้ไม่แจ่ม
ไม้ของเรา